ยัดเงินให้ แตกแล้วแตกแล้ว เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งกลับมาอยู่กับผมนาย xcxixn เช่นเคย วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Kingdom Classic เหมือนเดิม ใช่แหละ น่าจะเป็น part ที่3แล้ว เรามาเอา buff ธนูไปแล้ว เมื่อวานน่าจะหมอกลงเนาะวันนี้น่าจะพระจันทร์แดง งั้นเดี๋ยวผมจะเตรียมเอาคนไปบุกตีฝั่งขวาแล้วกัน บุกตี portal ฝั่งขวา รอโดนตีคืนนี้เสร็จก็เดี๋ยวเตรียมบุกเลย พอแล้ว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 3เหรียญใส่ได้ไหมล่วง1เหรียญโหล่วงน้ำอีก2คนน่าจะไปทัน ไปไม่ทันก็ล่วงอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> เควินเข้าบ้านละ เอ้าวันนี้ไม่ใช่จันแดงเหรอ นับวันผิดเหรอ นั่นแหละ <laughs> สองคนนั้นก็น่าจะล่วงอยู่แถวๆนั้นแหละ หมดแล้ว บุกเลย เวลานี้แหละกำลังดี บุกเขาตีซะ เงินเรายังพอมีอยู่ ไปนำหน้ากองทหาร แต่ไกลนะ วันที่16ผมรู้สึกว่าวิ่งไกลมากเลย นี่ไงพอร์ทัล เอาเลยเอาเลยจะแตกแล้ว เดี๋ยวยัดเงินให้เดี๋ยวยัดเงินให้ แตกแล้วแตกแล้ว เอาเงินไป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 อย่ายุ่งกับคนเรา เอาเงินไปรีบวิ่งสิโห รีบวิ่งสิครับ น่ะโดนสอย โอ้กิ้งเลย โอเคพอทอดแตกไปหนึ่ง เรามาสร้างเกณฑ์วาร์ปได้เนาะ เดี๋ยวก่อนแล้วกัน ไปกลับก่อน เราเสียคนไปเยอะมาก แต่สวินแม่งหนีไวมากเลยอะ อัศวินวิ่งหนีไวมาก ไม่สมเป็นอัศวินเลย โอ้แย่เลย นี่ไงตัวบิน ต้องเอาคนเพิ่ม กี่โมงแล้ววะ อันนี้เพิ่งเช้าเหรอ หรือเย็น ฝนมันตกอ่ะผมมองพระอาทิตย์ไม่รู้เรื่องอ่ะ พระอาทิตย์หรือพระจันทร์วะเนี่ยแต่คนทำงานก็น่าจะเช้าเนาะ เช้าอยู่ โอ้มืดแล้ว โอเค ฝั่งนี้เหลือคนโอ้ฝั่งนี้เหลือคนเยอะมาก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตังล่วงตังล่วง โอเคพระจันทร์แดง <laughs> ยิงไม่โดนใครเลย ฝั่งซ้ายน่าจะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปดูฝั่งขวาก่อน เพราะว่าฝั่งขวาเราไปแหย่รังแตนเข้ามา น่าจะเจ็บอะ แต่ฝั่งขวาเงียบเลยเนาะ <laughs> ถ้าเงียบก็โอเค ไป เอาไปสร้าง portal ดีกว่า รีบมา วันที่ 17 มาสร้างพอร์ทัลเลย เคมีคนไปได้ พยายามมันไกลมากเลย โอเค เอามาสร้างสัก เนี่ย ถ้าเกิดตรงนี้สร้างได้ไหม ติดเหรอ หรือต้องมาตรงนี้ ถ้าประมาณตรงนี้น่าจะได้ แต่ก็จะมาขวาง ชลประทานของเราอีก ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที กำลังหามุมจะสร้างพอร์ทัลอยู่ คนวิ่งด้วยดีจัง ไม่ต้องจ่ายแล้วไม่ต้องจ่ายแล้ว โอ้ยเงินเยอะเกิน งั้น มีอะไรไหม 1 2 3 4 5ไม่มีอะไร งั้นไปบุกต่อเลยแล้วกัน <laughs> แต่ไกลอ่ะไกลมากเลย โอเค วันที่ 18โหคนเดินกลับแบบชิลเลยอ่ะ ไหนลองใหม่อีกรอบดีว่ามันสร้างได้ไหม ถ้าสักตรงเนี้ย โอเคได้ ใช่มันน่าจะติดแหละเมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้นี้มุมน่าจะติด โอ้ผมลืมไปเอาบัคโนให้เขาแย่แล้วจะยิงพอเท่าแตกไหมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก ทหารเราอยู่ไหนอะ ตาเอ๋ อ๋อได้ยินเสียงยิงละ ทิ้งไว้เลยแล้วกัน ไกลละไกลละ ไกลละไกลละไกลละ มาแล้วมันมาแล้วไป ไปสิไปสิยืนยิงอะไรกันอยู่ โหมันเก็บเรียบเลยอะ เงินหมดแล้วด้วย แล้วยืน ทำซากอะไรกันไปสิ โอเค ลาก่อนแล้วกันนะ ลาก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ลาก่อนแล้วกันเนาะ อ้าวชิบหายแล้วไม่มีตังค์ โอ๊ย ว่าจะขอตังค์แล้วหน่อย โอ๊ย โอ้มงกุฎเรา เกือบขินละ ยังดีอัศวินเขายังแบบหนาอยู่ เราใส่เงินให้เขาไปเยอะ แต่ตอนนี้เงินถุงเงินถังไม่มีเลย กลายเป็นคนยากจนอีกอะ ขอตั้งหน่อยจ้า โอ้โหเงินเยอะเงินเยอะขอบคุณครับ อัพไปเลยแล้วกันเพราะว่าเราสร้างกำแพงข้างหน้าแล้ว เขาได้อยู่กันสบายขึ้นได้ไม่ต้องเดินไกล ฝั่งนี้โอ้ พอเดี๋ยวทิ้งลงพื้นก่อนทิ้งลงพื้นก่อน เดี๋ยวจัดวันที่19เงินเยอะจัดเลย ไป บาพนูเราหมดแล้วนี่ไง ก็จะต้อง ขยับกำแพงออกไปอีก เพราะไม่งั้นก็เอาไม่อยู่อ่ะ ไม่งั้นมันจะไกลมาก วันที่20เงินถุงเงินถังเราเต็มไปหมดเลย เอาไป โอ้โหคน งั้น เคลียร์สองต้นนี้ เคลียร์สองต้นนี้ก่อน โอ้อย่าให้ตังค์ดิ กระแพงเราไกลอ่ะ เราไม่มีป้อมด้วยอ่ะ เอาไงดี ไม่เอาเก็บไปก่อน มา ตรงนี้ก็ได้ คนสร้างคนเดียวเองเหรอ คาตะเพราก็ ยังไม่ถึง โอ้โหมาพอดีเลย ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดจับไปจับไป โอ้ขัตะเภายิงเคลียร์ หมดยัง โอเคเรียบร้อย บุกเลย ขัตะเภาเคลียร์เสร็จบุกเลย โอเคได้หนึ่งคน โอ้บัฟธนูจะหมด ต่อสัญญาวันที่21เอาล่ะธนูเต็ม ธนูเต็มเปี่ยม ทิ้งเงินไว้ก่อนเลย เอาตังไป ไปกลับ ไป ไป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  ไล่ โอ้เขาไม่วิ่งอ่ะ แตกก็แหละคนเนี้ย เราก็จะเหมือนกันรีบวิ่งก่อน โอ้ที่อย่างเงี้ยยิงแม่นจัง เรายังมีบัฟไอ้นี่อยู่บัฟธนูอยู่ก็จะยิงแรงหน่อย แต่น่าจะล่วงแล้วมั้งเพราะว่ามันมาสองนั่นไงว่าแล้ว แล้วมีตัวบิน ขอตั้งขอตั้ง โอ้ย ขันตะเภายิงโดนเจ็บเรียบเลยโอ้ตัวใหญ่ คือมันโยนหินเข้ามามันโยนหินเข้ามาแล้วโดนเราหลายตัวเลย คนเราล่วงหลายโอ้ มาพยศ คนเราล่วงหลายคนมากเลย เราน่าจะมีปัญหาเรื่องพลธนูเนาะ คนเราเริ่มเยอะละ พระจันทร์แดง ให้เรื่อยๆเลยให้เรื่อยๆเลย โอ้โหเงิน ขอหลบก่อน เดี๋ยวล้น เดี๋ยวเดินตามมาอีก ฝั่งขวาน่าจะเงียบ เอ๊ะทำไมเงียบสองฝั่งเลยอะ หรือเป็นเพราะว่าเราไปเคลียร์ portal มาก่อนแล้ว อ๋อมาฝั่งนี้แทนเนาะ แต่เราไม่อยู่ไงเราไปฝั่งขวามา ก็คือเขาเคลียร์กันเรียบร้อย <laughs> ถือว่าเป็นโชคดี วันที่ 22 งั้นสำหรับใน part นี้ก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะมาต่อให้อีก part หนึ่ง ก็ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับ part นี้ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะ ได้เคลียร์ เอ้า ผมเพิ่งเห็นว่าคนโลกเราตายไปหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวมาต่อ part หน้า โอเคครับ งั้นเดี๋ยวไปละ แล้วเจอกัน part หน้า บ๊ายบาย